สวัสดีครับ ปี้น้องตังหลาย แม่ญิงป้อจาย ลุงอาน้าป้า รายก๋านค่าวตี้ต้านรอถ้าเสน่ห์ก๋าหลงมาแล้วเน่อ ครับ วันนี้เสนอค่าวฮ่ำล้านนานะครับเนาะ เรื่องผีบ้าอี้นะครับเนาะ ครับ เจิญฮับฟังได้ละครับ นอนหลับเมื่อวัน ฝันไปสะปะ ขวัญสวกแอ่วเล่นยามแลง ไก่น้อยงอนงอกลอดฮั้วต๋าแสง มันกำเอาแข็งไปซ้อขอข้าว หมานั่งโบ๊ะหลัว เป็ดย่างเมาเหล้า แมวเต้นรำวงแอ่นฟ้อน หมูขายน้ำแข็งเดือดว่าฮ้อนฮ้อน ไปนอนหิงแดดห้าวจาน จุงจี้อีหมูแบกเสาวิหาร จักจั่นเวนตานจี้กุงซักผ้า อีโล อีฮวกต๋าใส ลุต้องกิ๋นซา ขี้แล้วออกมาเต้าจ้าง จะกิมเมาหัว อู้ตึงบ่ย่าง ต๋าดีแผวอันตกโต แย่สูบยามา แก่นต๋าปอโบ ควายเล่นไฮโล คืนฮุ่งเต้าแจ้ง อีโล อีวอกไข่งาม มาเสริมสวยตาแป้ง ใส่ลิปสีแดงเขียนคิ้ว อึ่งถ่ายฮูปโปร โชว์มือสองนิ้ว เปลี่ยนฮูปเฟซกับไลน์ อีโลทันสมัยเฮีย แย่ขายชามุกกับโต๊ะกับตำส้มขาย โกบหุ่มสักลาย ยันเตี่ยวขากอม เขียดนั่งร้องเพลง ตั๋วตวยตางดอมดอม หาบแห่ครัวตานไปวัด หูโชขากาว ใส่เสื้อทรงฮัด ปากั๋นฟ้อนเต้นรำวง ฮุ่งขาวจักตอกฮอกแป๋ง บ้องถม แย่เป๋นขยม มักข้าวหนมเส้นนะ แมวโพงผีต๋ายมันจั้งอู้เล่น บางกับอี่เล่นขี้ล้อ ป๋าดุกเก็ดหนา นั่งจ๋มเป๋นว่อ ไห้หากิ๊กอันโวยวาย อินดูปะเตาะ ดิกน้ำนองต๋าย ป๋ายันใสๆ ไปตวยป๋ากัง สะโดป๋าหลิมนางสารซุ่มบัง กบขึ้นแป๋งหางงาไม้ เขียดแล้วหวีผมอมเมียงยิ้มย้อย นุ่งใส่เสื้อลายต๋านัก เปียเอามือถือกดเบอร์ออกตัก เอิ้นหาปู่จั่วแมงเวา ไปสบปะเตาะ ป่อยมันเงียบเหงา ไปกาหมู่เฮาขี้เดียนบ่สู้ ลูกมีสะปะ ว่าขาบ่ดี บ่ใจ้แก้งอู้ ผะเลิดตกหัว แข้งแดบ แตกแตนแมงมัน ซ้ำใส่หมวกแง็บ ขับรถเอิ้นจวนเป่าลอง เอี้ยอย่าเท่าฮ้องกั๋นไปไหนหมดจ๊ะ จะขานปาข้างขากเป่าแน่ จะเลิศตี้ก้อง แลนปัดสิ่งอันลองจ๋ำ ละนาดกองสุด หมดจ้วยกั๋นหาม แมงงนนอนขาม ลุต้องกิ๋นส้ม แปะทอดข้าวแตน งัวห่อข้าวต้ม จ้างใส่กระโปรงเยิบเยิบ ม้าใส่ส้นสูง แอวยาวเกิกเดิก สลิดหกเต้นไปมา หอยแครงอีเวอร์ นั่งละวังขา หอยแว่นไถนา โตยโกนหอยโข่ง อีลุ ผ่อหอยเล็กจานแบกเอาน้ำต้น ใส่บ่าขึ้นดอยงะงะ หอยเชอรี่สาวขาขาวอะละ ไปบวชว่าอั้นเป๋นชี หอยอีโมยน้องซ้ำตอกตุ่มผี ใค่ไปเต็มทีสวกเต้าแข่งหาน โต้ หมอหอยสวกเต้าก็มีเหียนี่เนาะ นกเก๊ากลัวผีว่าเอ็งตึงย้าน จวนกั๋นตึงนกปูติด นกแซวปากหวานมาออกหัวคิด ใค่จวนกั๋นไปร้องเพลง นกยางแข่งคู่ เป๋นจู้นกเต้นนกแซวนักเลงต้าตี๋นกคุม อีโลทะโลนักเลงนก นกลวกไข่หัวมานั่งสานตุ้ม จะไปดักเอาป๋าล่อง นกใส่เป๋นหวัด ออกหัดเต็มต๊อง ไปหาหมออันตะวา นกเจี๊ยบกงนั้นอวดมีคาถา มนต์น้ำมันตาเป่าขนปอปิน ลัวหมดจ๊ะ หมูปู้หำหลวงมาฮบใส่สิ้น สลิดแป๋งคิงแต่และ นกปากห่างมา ปากั๋นซอนแซะ ใส่เกือกอกอันลงนา ว่ากั๋วตากวิด ติดแข้งติดขา ปิงควายอมยา เป๋นกุ่มบ่าเล่น อีโลปิงควายกับยามันทึ่มถูกกั๋นเนาะ แม่นแบกเอาปืนตวยกั๋นเป๋นเส้น ออกลาดตระเวนป่าไม้ ไปปะใส่หมี นั่งคุนั่งไส้ เห็ดถอบอันวุ่ยวาย เสียลายโขงนั้น นั่งสานแห่ขาย เสียแผวดังไฟ ก๋ำลังนึ่งข้าว ฟานสูบบุหรี่ หมดไปหลายเบ้า เดือดว่าไล่ยุงกับหิน กวางนั่งขายหวย บ่รวยกำนี้ แล้วจะไปรวยเมื่อใด เขียนเลขมายื่น บ่หื้อบอกใผ สมัครน้ำลาย เลขหายไปจ้อย ค่าวกำลมผสมผีบ้าอวสนา เต้านี้เล่าสู่กั๋นฟังก่อนแลนายเอ๋ย อีโลดจบไปเนาะปี้น้อง เปิ้นฮ้องว่าค่าวผีบ้า อีโลดสัตว์สรรพสัตว์ครับ สิ่งตี้มีก็เอามาว่านะครับเนาะ